สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้เมนูตำซั่วทะเลเนาะค่ะเนาะ หมึกสายกับกุ้ง
มาเด้อครับแซ่บๆนำกันบัดนี้
มาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ
อืม อืม น้ำ <chuckles> กระเด็นเข้าตา โอ้ แสบเลยบัดนี้ ตายบ่ อืม อืมคือเหม็นแท้
น้ำผักหรือน้ำตำบักหุ่ง
น้ำผัก ยอดผักบุ้งนั่นล่ะ คือเหม็นแท้ เข้าตาปั๊บเลย หลับตาบ่ทัน
บ่แม่นเวรกรรมยิงนกซ้ำบ่
<chuckles>
คุมไล่แต่นกกระจอก
มึนอีหลีเดะ นกกระจอกนี่ ไล่บ่หนี
นกหนูนี่มาใกล้บ่ได้เลย เลาจัดการ
<chuckles>
ไล่อย่างเดียว
ไล่ซื่อซื่อบ่ได้ฆ่ามันดอก อืม ยอดอ่อน ทานตะวัน
มันมาเฮ็ดรังใส่อ้อมเรือน นก
อืม เว้าเรื่องนกบ่
อืม อันนี้บ่ซื้ออิหยังเกาะ ปืนแก๊ปมาไว้ให้ยิง
มันแก๊ปน้อย มันแก๊ปนั่น ยิงไล่ก็บ่หนี ปืนแก๊ปเด็กน้อยเล่นแหม ก็เลยได้อิหยังเกาะ ไอ้ลูกเหม็นอันนี้น่ะ เออ หนีอีหลี <chuckles>
แล้วเอาลูก
เจอ
ลูกเหม็นไปวางไว้นำมันหม้องมัน
เออ
มัน มันมักมา บ่มาเลย
อืม บ่มาใกล้เลยอะ มิดอีหลีเลย
ลองเบิ่งเด้อค่ะ เรือนผู้ใดแบบนกกระจอกอันนี้หลายหลายอะ
แม่น สั่งซื้อเดะ อันนี้ก็ซื้อมาเดะ แนวไล่
สบู่อะ
เออ <chuckles> บ่หนี
สบู่สมุนไพรไล่นกว่าซั้น
อืม
ฮอดมันฮอดแต่บ่ย้าน
<chuckles> มันเจอลูกเหม็นเข้าให้ หนีเลย
อืมหนวดหมึกสาย
อืม ม่วนซะเลย <laughs> อืม
หมึกสายพันปี <laughs> อยู่ในช่องฟรีซแดนโดนเหรอ
อืม กรอบดีอยู่ แซ่บเนาะ แซ่บอืมกุ้ง อืมผักนี่ก็งาม สงสัยยอดแรกเด้อนี่ ตอนแรก
คันตอสองมันสิน้อยน้อย
อืม
มันแต่ก็ใหญ่คือเก่าแหละเห็นบ่แม่ใหญ่ปลูกอะ
อืม
ตอสองก็ใหญ่เดะ อืมตอสาม
อืม
มันคือฮอดตอสาม จั่งค่อยน้อยน้อย
หวานดีอืม
มีแต่ดอกบัดนี้ ตอสาม ใบบ่ออก ดอกอย่างเดียว
กินกับขนมจีนก็สิเข้ากันอยู่เดะเนาะอันนี้เนาะ ยอด
ต้นอ่อนบ่
อืม ทานตะวันแหมอ่อน มันหอมดี
บ่กินบ่ไข่
นะ อืม ไข่แถมให้พร้อมบ่เนี่ยโอ้ อืม อ้าวมันคือเป็นจั่งซี้อะ
มันแตก
บ่ <chuckles> แซ่บ นิ่มเฮ็ดให้กินแซ่บต้มไข่ซื่อก็แซ่บเดะเนี่ย อืม เขาต้มเป็นยางตูม เอาซอสใส่ก็แซ่บเลย อมยิ้มหยัง
บ่อยากเว้า
<chuckles>
ยิ้มซื่อก็พอแล้ว อืมลืมพริกหวาน
บ่ ว่าอยู่ เอาอยู่บ่ แล่นเอาให้
บ่ อิ่มแล้ว
<chuckles>
ใบไม้กำลังหล่น
มันสิหล่น รอฝนติ
อืม ฝนมาเขียวเหยาะๆ ไม่กินสตอโดนเนาะ
อืม
คันสิให้ซื้อนำตลาดนี่บ่มีเด้อค่ะเด้อ หายาก
ตลาดทางบ้านเราบ่มี
ที่ ที่ได้กินก็คือสั่ง
น้อย
สั่งออนไลน์มาแต่ใต้ นครศรีธรรมราช
อืม
จั่งได้กิน กรุบกรุบบ่
อืม
อืม เดี๋ยวปุ่นมาลงอีกเนาะ น้ำหงดีดีมื้อนี้ อืม น้ำหลายๆ ใส่ใส่เส้นบ่หลายมื้อนี้ อืม ตำบ่หลายพร้อม
อืมผัก
โอ้ทางนี้กินเบิดเด้อผักเด้อ
อืม อืม
ผักไม่เน้น
สองยอด
กินเบิดแน่
อืม
ลางเที่ยเอาถิ่มได้นี่ยังสองยอดนี่ขี้คร้าน เอาไปใส่คืนตู้เย็นสองยอดหนึ่ง
อืม
สมกับเราจ่มว่าหิวอยู่ <laughs>
หิว
มื้อคืนนี่คือซัดหลายอยู่กินข้าวอะ
อืมแซ่บ
เอาแม่
อืม
พอแล้วบ่ เอาเด้อค่ะบัดนี้สิไปแล้วค่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ